Study of Buddhist teaching and approach in Tripitaka on contemporary science, economic Buddhist teaching, Buddhist psychology, Buddhist sociology, Buddhist and science and technology, principle of social work in Buddhist and solution of problem and society development.
โอเคแปลที่แปลที่ไอ้เมื่อกี้แปลว่าไง เกี่ยวกับอะไร
ศึกษาหลักคำสอนพระพุทธศาสนาที่ปรากฏในพระไตรปิฎกว่าด้วยวิทยาการร่วมสมัย เช่น พุทธวิทยาเศรษฐศาสตร์ จิตวิทยาเชิงพุทธ สังคมวิทยาแนวพุทธศาสตร์ พระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลักการสังคมสังเคราะห์ในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนากับการแก้ไขปัญหาและพัฒนาการพัฒนาและการพัฒนาสังคม